สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม Doublekill Phatbeet นะครับ ก็วันนี้อยู่กันกับเกม LINE Rangers นะครับผม ก็ก่อนอื่นก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ที่ให้รอกันนาน เนื่องจากว่า เอ่อ มันเป็นช่วงช่วงหนึ่งนะครับของช่องเราที่ เอ่อ เจ้าของช่องคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับ ว่าจะทำอะไรกับ LINE Rangers ดีนะครับผม อ่ะ แต่ว่าวันนี้ในสุดผมก็มีไอเดียแล้วนะครับ ก็เลยจะมาแบ่งปันกันนะครับ ซึ่ง วันนี้ผมได้ลองไปเอ่อแงะแงะ Ranger เก่าๆในคลังดูว่ามีตัวไหนที่ผมยังไม่เคยแบบรีวิวบ้างนะครับ ผม เอ้ยคือตัวเนี้ยผม ผมบอกนะ พิงกี้กวนอูเนี่ย ผมได้เอ่อเขามาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด และพอได้มาปุ๊บ ผมก็ไม่ได้ใช้เขาอีกเลยครับ ผมดองไว้ในคลังมาเกือบสามปีแล้ว วันนี้ผม คิดว่ามันถึงเวลาครับที่ผมจะ เอาพิงกี้กวนอูมาปัดฝุ่นทำ ultra สักทีนะครับผม เขาเป็นแปดดาวธรรมดา นานเกินไปแล้วนะครับ สามปีนะฮะ ที่ผมไม่เคยคิดจะปั้นตัวนี้เลย นะครับผม อ่ะ ก็ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวต้องไปปั้น max ก่อนเนาะ ผมเอาไอ้ White Tiger มายัดเล่นนะ ผม เพราะตอนนี้ผมบอกเลยว่าไอ้ คลังผมมันรกมากอะแป๊บเดียว Ranger ก็จะเต็มอยู่แล้ว เพราะงั้น ผม ผมไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่นะ ร้อยสามสิบเอ็ด เพราะว่าไอ้ Ranger บางตัว เอ่อ เราลบทิ้งไปเดี๋ยวมันก็มาใหม่อะ มันเป็นแปดดาวขยะอยู่แล้ว ร้อยสามสิบแปด เอ็ดเวิร์ดก็นะ มัน max แล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำ P ร้อยนะครับ สวยดี ผมบอกตามตรงนะ ไอ ไอ Ranger สูงสุดอะห้าร้อยยังก็ไม่พอ ยังต่ำ ผมเคยขอแล้วยังต่ำต้องพันหนึ่ง จะไม่ต้องมานั่งลบไปเสียเวลา โอเค ผมขอเช็ค damage นะ อืม damage ผมคงไม่ต้องเน้น damage ผมเน้นเอาไปป่วนก็พอนะครับผม เพราะว่า อย่างที่คุณรู้อะว่าไอ้ Ranger เก่าๆมัน damage น้อยนะครับ ผมไม่ต้องเน้น damage อะไรเยอะมาก อืม ใส่ดี จะใส่อะไรดีนะ ใส่ถุงมือได้ไหม เออ ไหนก็มีถุงมือโง่ๆอะ ไม่ได้โง่หรอก ถุงมือนี่ดีมาก หรือช่องหน้าใส่ธนู เออ เพราะไหนๆมันตัวมันก็เปราะอยู่แล้วเนาะ ใช่ใช่ใช่ตัวมันเปราะแล้วทั้งนั้นก็ งั้นก็ใส่ธนูเลยก็ได้ สิบวินะครับผมเอ่อใช้ skill แปดสิบสอง skill ร้อยห้าตั้ง skill สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์บอกว่าโอเคละ เพราะว่าเดี๋ยวผมให้ข้างหลังเป็นหลบหลีกนะ หลบหลีกสักครึ่งหนึ่งก็น่าจะโอเค นะครับส่วนแว่ผมคิดว่าไม่ไม่ต้องลดเนาะ นะ เพราะเอ่อแปดล้านขนาดดาวินชีผมก็ยังยืนได้ น่าน่าจะโอเคละครับใส่หลบหลีกไปก็พอนะ ก็เอ่อเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่แทนอันนี้นะ อันนี้คือช่องสารพัดประโยชน์นะเอาใส่ ranger ตัวไหนก็ได้ โอเค เอาครับผมนี่จะเป็นการใช้ เอ่อกวนอูครั้งแรกเลยนะครับของผมตอนนี้ผม ยังรู้สึกเจ็บปวดอยู่ครับเพราะว่าผมอะ ลืม <laughs> คือเจ็บปวดมากอะผมผมลืมสมัครกิววอนะครับแบบ แบบแบบมันมันไม่ใช่อะนะ มันไม่ใช่สิ่งที่หัวกิวควรลืมไงนะโอ้แบบ แล้วตอนนี้ผมก็มานั่งรู้สึกผิดว่าผมทำให้เอ่อคนอีกสี่สิบเก้าคนในในกิวไม่ได้เล่นนะไอ ห้าใน สี่ดิ เอ้ยเออสี่ถูกแล้วนะครับผม สี่ใน ในห้าสิบเก้านั้นมันเป็นไอดีรองนะผมแต่อีกห้าสิบกว่าคนที่เหลือนี่ อด นะไม่ใช่ห้าสิบสี่สิบ สิบกว่า ผมทำอีกสี่สิบกว่าคนอดเล่นกิวอนะครับผม ผม เอ้ย ผมโคตรเศร้าเลยนะ เออผมก็ไม่เช็คไอ้ พิงกี้กดรู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะผม อืมโอเค เมื่อกี้พูดบ่นเรื่องกิวอลผมลืมดูเลยว่ากวนอูทำอะไรได้นะผม เออกวนอูตัวเล็กเนาะ เล็กกว่าที่เราคิดไว้นะ เนี่ยต้องใส่หลบหลีกฮะใส่หลบหลีกถึงถึงจะรอด หลบหลีกหลบ skill นะ อ่ะ ผมเห็นไอไอคอนละไอรูปเกือกมานะ แต่ก็แป๊บเดียวแหละเพราะว่าโดนตัวอื่นตีตายไป ลีกนี้ยังยังไม่เห็นผลนะจริงต้องไปเล่นเพชรสามเลยจะเห็นผลโอเคทีมนี้ไม่มีไฟเลยนะ ไม่มีไฟน้ำเยอะมาก โอเค ตัวผมจะเจาะทันหรือเปล่า ตอนนี้ผมคิดไม่ออกนะว่าไอดีหลักผมผมจะปั้นตัวไหนแม็กต่อนะ จริงๆทีแรกผมคิดจะทำโซเวแต่ว่าเดี๋ยว ขอรอโคโลโบหน้าก่อนแล้วกัน กวนอูไม่ผลักเลย กวนอูลูกไม่ผลักเลยลูก โอเคเรียบร้อย แตกมั้งโอเค ก็ยอมกดอมตะทีนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวป้อมแตกก่อน เฮ้ยเออไอไหนอะที่ว่ามีตัวบินนะแต่ว่าข้างล่างดูสู้ได้ผมว่าจะจะยอมเสี่ยงนะ ผมจะไม่มานั่งแบบ แบบอุ้ยอุ้ยมีตัวบินไม่เอาไม่สู้ บางทีมาสู้ได้แต่ต้องแค่กดอมตะให้มันถูกจังหวะแค่นั้น เพราะงี้ผมถึงบอกไงว่า มี มีตัวกันบินสำคัญกว่าตัวบินอีก คนที่มีมีตัวบินอย่างผมอะเดียเนี่ยมีตัวบินทั้งทั้งแม่มดและก็เมอรี่แต่ไม่มีตัวกระบินก็ไม่มีประโยชน์ ตัวอันตรายของเขาไม่ค่อยมีนะ ผมว่าสู้ได้อยู่ ถ้าดีนี้มีแบบพวกวิวมีไทกะแม็กเนี่ยผมจะ นะ โอ้มีดัดซะด้วย ลองดูกัน ก็พิงกี้กวนอูสำหรับผมถือว่าไม่เลวนะครับ แต่กลายไปว่าเรามีตัวเอ่อสตันสองตัวนะครับผม สตันไม่พออย่างที่ผมพูดสตันไม่พอครับเราต้องมีตัว knockback ด้วย นะ แล้วก็ตัว knockback ตัวที่ผมบอกคือจระเข้นะ ผมรอผมจะรอวันที่จระเข้มา ผมจะเฝ้ารอวันนั้น ผมจะเฝ้ารอ จระเข้ฉันรอรอแล้วรอได้นะครับผม สองปีก็รอได้ ไอดีอื่นเขาได้กันหมดแล้วได้ง่ายด้วย ได้ง่ายคือได้แบบนอกอีเวนต์อะนะครับผมไอไอไอที่มันไม่เคยเพิ่มโอกาสจระเข้อะแล้วมันได้เฉย อะก็งงใจเหมือนกันแล้วว่าทำไมไอดีหลักมันไม่เคยได้แบบนั้นบ้าง เพราะถ้าไอดีหลักผมได้จระเข้มาผมปั้นแม็กเลย อ่า มันจะได้มีตัวลดลดอมตะ knockback สักที ครับ แต่จริงๆถ้าใช้เอ่อบอลสิบสามคู่กับโจเคผมก็ ก็คงไปไปวายเลยมั้ง โอเค เพชรสามแล้วนะครับเอาไงต่อดีเราจะเอายัน จะเอาขึ้นยันเพชรสองไหม ผมว่าไม่น่าไหวเลยเนี่ย เอ่อ อ่าน่าจะได้มั้ง เอายันเพชรสองถ้าเอายันเพชรสองผมว่ามันจะเลยเวลาคลิปแล้วนะ เพราะผมไม่อยากให้มันเกินยี่สิบนาที ครับ ถามว่ามีแผนจะเปิดกาชาไหมผมบอกว่าเดือนนี้ไม่น่ามีครับ ถึงยังไงตอนนี้ผมก็ทำได้แค่เติมการ์ดเรนเจอร์รอไปก่อนนะครับ ไอ ดี สาวผมเติมการ์ดเรนเจอร์ไปละ แต่จริงผมอยากเปิดนะเดือนนี้ คือเราไม่รู้ว่าเดือนหน้าเอ่อเกียร์เจ็ดดาวมันจะดีแค่ไหนแต่ว่าเดือนนี้มันมันดีอ่ะ เจ็ดดาวปีใหม่สี่ชิ้นถือว่าผมผมว่าดีมากแต่ว่ามันจะเปิดได้เปล่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง จะดองรอคนละโบดิ อืมคิดยาก สามสิบโอเค อ่าสามสิบว่ะ ตัวดีฮะเจาะไวๆได้ก็น่าจะ มันเขามีแม็กตัวเดียวด้วย ถ้าเจาะไวๆได้ก็ เจาะไวๆเราจะเอาไปต้มกินไม่ใช่ละ นั่น นั่นบะหมี่ โอเค ไม่น่ามีปัญหาละ ดูรูปการ ผมว่ากวนอูช่วยได้เยอะนะเขาตัน เขาตันช่วยได้อยู่ โอ้ ดอกละเจ็ดนะ เมอร์รี่ตีดอกละเจ็ดน่าจะทันถ้าตัวที่สองไม่มาเรียบร้อย ถือว่าผมถือว่าโหดมากนะ ยูสามสิบขึ้นมาเพชรสามได้ ตัวเขาดีอยู่ นะ ตัวเขาดีอันนี้ ผมว่าที่ผมเจอบางคนเนี่ยที่ผมเล่นผ่านๆมาของวันนี้ผมรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตามากแต่ผมจำไม่ได้ ผมว่าผมเอาคลิปนี้นานหน่อยแล้วกันนะผมอยากให้มันขึ้นเพชรสองเลยอะนะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะลืมปั่น พี พี อีกนะ ผมก็ไม่อยากลืมนะ เอาจะได้มีบี้ดองไว้รอเดือนหน้า อานาโอเค สามสิบเอง สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดเอ่อการบินคงไม่ต้องไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่อ่ะได้อยู่ ปัญหาอยู่ที่ตัวดูด ปัญหาเดียวนะอยู่ที่ตัวดูดนะครับว่าเขาจะดูดแม่นแค่ไหน อืม โอเค เออ double stun ก็ก็โอเคนะ ใช้ได้นะครับ double stun สองตัวทั้ง ทั้งเอ่อคุณแม่แล้วก็กวนอูนะ มันต้องมีอย่างเงี้ยทีมเราอ่ะนะเราเราเราต้องมีตัว stun เยอะๆ ตัว stun กับตัว knockback เงี้ยเนี่ยอย่างทีมเนี้ยเนี่ย stun สองตัวเงี้ยนะครับผม stun สองเอ่อลบอมตะสองสามสี่ knockback อีก เนี่ยทีมเงี้ยน่ากลัวมากนะ คือตัวซ้ำแต่แต่ถ้าตัวมันดีเออนั่นแหละโหด นี่ความจริงผมกะไม่ให้คลิปเกินครึ่งชั่วโมงนะแต่ว่า ผมพยายามไม่ให้มันเกินอ่ะอ่าผมอยากให้มันขึ้นเพชรสองภายในครึ่งชั่วโมงเนี่ย ก็ถือซะว่าเป็นเอ่อคลิปฉลองการกลับมานะ จะได้กลับมาทำคอนเทนต์ LINE Rangers สักทีครับ หลังจากผมคิดไม่ออกว่าผมจะทำอะไรกับ LINE Rangers มาอาทิตย์หนึ่งนะ โอ้ยื้อมันเว้ย คือเขามีตันเราก็มีตันนะ เอาดิ ตันได้ตันไปตันได้ตันไป โอ้ยื้ออยู่ <laughs> เออยื้ออยู่นะสุดยอดไปเลย กวนอูเรา ผมว่าไม่ใช่กวนอูหรอก อืมผมเห็นกวนอูอยู่นะ กวนอูโดนฝังนะเราเลยมองไม่เห็นนะครับ โอเคเอ่ออีกชนะอีกสองรอบนะเราก็น่าจะ ได้แล้วนะครับผม อาจจะได้ เอ่อห้าสิบเจ็ด ผมว่าได้มั้งถ้าตัวบินไม่ ถ้าตัวบินไม่อึดขนาดนั้น อืม ได้อยู่ จริงๆผมว่านะการที่เรามีตัวการบินมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะ คือ ถ้าเราเจอบางทีมเนี่ยที่ แบบเราใส่ตัวการบินใช่ไหมแต่เราไม่ แต่ฝั่งนู้นไม่มีตัวบินอ่ะ นะครับแล้วก็เหมือนแบบเปลือง มันเปลืองที่ไปช่องเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ เขาเจาะไวมากเลยโอ้โหโอ้โหตาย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  ถึงยังถึงยังเร็วเร็วเร็ว โอ้ย เออ เกือบ เกือบแล้ว เกือบสู่ขีดแล้วเมื่อกี้นะ โอเค นัดสุดท้ายครับ ครั้งสุดท้ายเพื่อเพื่อเพชรสอง นะครับ ทีมนี้กัน อยากเจอญี่ปุ่น อันนี้เหมือน final boss นะเราจะเจอแบบทีมที่แบบว่าเริ่มโหดละนะ final boss โอ้ no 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 เราต้องส่งตัวป่วนมาเยอะก่อนมั้ง มีอยู่ช่วงที่ผมถอดคุณแม่ไปไงเพราะว่า เหมือนคิดว่า ตัวแท้งมันเยอะไป ที่ไหนได้สุดท้ายก็ต้องเอากลับมานะ เออเออยื้อไม่อยู่อ่ะโอ้โห เมื่อกี้เพราะมันมันมันเยอะไป ผมยื้ออยู่ไหมเนี่ย อ่าถ้าถ้ายื้อไม่อยู่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเออเดี๋ยวคลิปมันเกินครึ่งชั่วโมงครับผม ผมไม่อยากให้คลิปมันเกินครึ่งชั่วโมงอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเพจสองผมขึ้นเองได้นะไม่มีปัญหาเดี๋ยวยังไงก็อาจจะมีคนมามาตีแพ้ก็ได้ ยื้อไม่ไหวนะ โอเค ยื้อไม่ไหวว่าก็ เออเขาน่าจะติดเกียร์โหดพอสมควรนะนั่นไงโอ้โหกระดิ่งแม่เจ้ากระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งเออ มีกระดิ่งมีตันมีมีสะท้อน damage ด้วยสะท้อน damage มีตันอีก นะครับไม่แปลกหรอกที่จะแพ้ นะ ยืนเพชรสองโอเค อ่ะถ้างั้นวันนี้ก็คง น่าพอแล้วสำหรับการรีวิวเอ่อตัวพิงกี้กวนอูนะครับผม ถือว่าช่วยได้เยอะ <laughs> ช่วยผมดันดันจากทองสองขึ้นมาเพชรสาม นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ คือถึงเลือดน้อยแต่ว่าผมผมเอา เอาเข็มขัดน้ำตามาใส่ไงให้มันหลบไปให้มันหลบดีขึ้นนะผมก็มีหลบ skill สองช่องนะครับถือว่าโอเคอ่ะ พอยืนได้อยู่นะแต่ก็ คือ พอเลือดน้อยเงี้ยถ้าโดนแบบจังๆสักทีนึงก็ คนดูก็เดี้ยงแล้วนะครับผม อยู่ไม่ไม่ยืนนะครับ อย่างว่าครับตัวเก่ามัน มันสู้ตัวใหม่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ครับมัน ตัวใหม่เดี๋ยวนี้มันยืนดีกว่าเนาะอ่ะโอเคนะครับก็คงไม่มีอะไรนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่มารับชมนะครับ เอ่อ ก็เดี๋ยว ไว้เจอใหม่คราวหน้านะครับผมก็ฝากกดไลค์กดซับด้วยนะครับ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย